อุ้ยน่ากลัวมาก
ใหม่ๆหอมๆสดๆเลยจ้า ขอบคุณค่ะ ถุงละร้อยค่ะ ถุงหนึ่งค่ะ
พี่พี่อยู่อยู่มานานยังคะเนี่ย
อยู่อ่ะร้อยร้อยปีแล้วจ้า
พี่ลำแรงมากเลยค่ะพี่เรียนสาขาอย่างนี้
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อาชมพู่เป็นอย่างที่พี่พูดไหมล่ะใจไม่แข็งอย่าผ่านคุณเจออย่างนี้คุณไม่จอดเหรอ
ตอนแรกไม่เห็นว่าป้ายข้าวหลามตกใจเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> ลมบ้าหมูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นึกว่าเอออะไรอ่ะ
หรือว่าองค์ลงอย่างเงี้ยเนาะ
นั่นน่ะสิ
เออเนี่ยฮะใจไม่แข็งอย่าผ่านนะเนี่ยร้านเนี้ยนะข้าวหลามข้าวใหม่แม่ลีจันโอ้โหทั้งหมุนตัวทั้งโบกทั้งลงไปกลิ้งอยู่กับพื้นนะฮะสุดท้ายไม่รอดสักคัน
ค่ะ
แวะแวะเกือบทุกคัน หนึ่งกระบอกบ้างสองกระบอกบ้างเห็นใจ ก็ช่วยอุดหนุนเนี่ยดูตีดูอันนี้ดิ ยังไงก็ต้องแวะเนี่ยฮะคนดูไปเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ
สี่จุดสาม ล้านวิวฮะ แล้วก็บอกว่าไม่ซื้อไม่ได้จริงๆเขาพลีชีพมาก
โอ้แล้วนี่กำลังมองว่าเขาหน้าตาดีทะลุหมวกออกมาเลยเหมือนนักแสดงเลยอ่ะ
เออ เออนี่ไงมีคนบอกว่าไม่แวะไม่ได้เลยเกรงใจที่พี่เขาโชว์
เออ
เหมือนดูโชว์อ่ะ
ใช่
เออ
ไม่ซื้อก็เกรงใจจริง
เนี่ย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 มีบางคันนะมาเม้นนะ
อืม
เคยแล้ว ใจไม่แข็ง
ใจไม่แข็งว่าซื้อ
ขับเลยไปหน่อยนึง
ถอยกลับมา
เออ
เหยียบมือพี่เขาด้วย <laughs> อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ได้เหยียบ ขึ้นเลยไปแล้วนะแล้วก็แบบ
เอ๊
เอานะสักหน่อย
เอาจริงเชื่อไหมถ้าเห็นเขาม้วนแบบบีบอยขนาดนี้แล้วพอเลยไปนะถ้าไม่ซื้อมันติดใจเก็บไปฝันนะ
ใช่
เขาโกรธปะวะเขาเจ็บปะวะเขาขายหมดไหมวะอย่างเงี้ย
เนาะ เออ เออ เอา นะฮะใจไม่แข็งอย่าผ่านเส้นนี้ แต่ถ้าว่าคุณชอบกินข้าวหลามขอเรียนเชิญ
รู้ละ
แวะไปเลยไปดูโชว์
อืมเดี๋ยวกำลังจะบอกบูธขายของตีลังกาบ้างดีกว่า
เออ
ตีลังกาโหนสลิงขายซะเลยเออจะได้ขายดีๆ
เหรอ